สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BE Talk วันนี้เราอยู่กับนักศึกษามากความสามารถนะคะที่ช่วยงานกิจกรรมทั้งของสาขาคณะและมหาวิทยาลัยมาตลอดเป็นระยะเวลา 3 ปีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
Hello everyone, my name is Sachin Jumli. My nickname is Pond. สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องปอนค่ะ ชื่อจริงนายณัฐวุฒิจุมลี นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
อยากให้น้องปอนแชร์ประสบการณ์การที่ได้เรียนในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ สำหรับตัวหนูเองนะคะ เราอ่ะไม่มีพื้นฐานที่แน่นมาก ตอนแรกที่เราตัดสินใจเรียนสาขานี้ก็แบบว่าสองจิตสองใจว่าอ่ะเข้ามาวันแรกต้องดูแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ผิดคาดจากที่เรา คาดไว้ว่าเฮ้ยมันจะยากกลัวแบบ มันเป็นศัพท์เฉพาะทาง แต่วันแรกที่เราเข้ามาคือการปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะมีมากมีน้อย แต่พอเข้ามาในสาขาปุ๊บคือ อาจารย์ปูพื้นฐานให้ใหม่หมด โดยปีหนึ่งก็เริ่มที่ grammar ทั้งหมด ไม่ได้เจาะยังไม่ได้เจาะลึกด้วยเด็กแต่ละคนไม่ได้มีพื้นฐานที่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญที่เราชอบมากในสาขาคือ ก่อนที่เราจะเปิดเทอมปีหนึ่งเราจะมีกิจกรรมเตรียมความพร้อม
โครงการเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ใช่ค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างในปีหนึ่งอะที่เราจะต้องเจอ ซึ่งมันดีมากๆสำหรับที่เราจะมาเตรียมตัวเจอบทเรียนจริง มันจะทำให้เราไม่กังวลเลย เพราะว่าเราได้รับการปูพื้นฐานมาแล้วค่ะ แล้วก็ มันวิชาในสาขาเป็นวิชาที่เอาไปต่อยอดได้จริง ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพหรือสายวิชาการ สายวิชาการอย่างเช่น วิชาสำนักงาน คุณอยากทำงานในออฟฟิศในอะไรอย่างเงี้ย เรามีให้เลยถึง2ตัว มีออฟฟิศ1ออฟฟิศ2แบบอัดแบบแน่นๆเลย เรียกได้ว่าสามารถนำไปใช้ได้จริง ใครที่ชอบสายอาชีพก็มีวิชา airline มีวิชา hospitality อยากทำงานโรงแรม อยากทำงานสายการบิน เนื้อหาทุกอย่างสามารถใช้ได้จริง มีมากกว่านั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมาย การแปลหรือ การทำ ad การทำโฆษณา Microsoft Word ก็คือสอนทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าครบเหมือนเรียนบริหารธุรกิจภาคอินเตอร์
ใช่ได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ความรู้ทางธุรกิจด้วย
ก็เรียกได้เลย ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ที่สำคัญคือทุกคนทุกชั้นปีทุกวิชาได้ไปทดลองงานจริง
ได้ไปทำงานจริง
ได้ไปโรงแรม ได้ไปสนามบิน ได้ทำงานในออฟฟิศจริง ๆ ได้ใช้คอมพิวเตอร์จริง ๆ แล้วก็เรามีห้องปฏิบัติการครบทุกอย่าง เราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราด้อยหรือว่าเราขาดเรารู้สึกว่าเฮ้ยได้เยอะมากเทียบกับค่าเทอมแล้วอะเราโคตรคุ้มอะค่ะ
อืมก็คือคุ้มค่าทุกเม็ดเงินแน่นอนถ้าเรียนที่นี่นะคะอ่ะภาควิชาการผ่านไปแล้วเมื่อกี้เกริ่นไปเนาะว่าน้องปอนเนี่ยได้ช่วยกิจกรรมทั้งสาขามหาลัยคณะของเรามากเหลือเกิน
คุ้ม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เคยล้มไปแล้วก็มี
<laughs> วันนี้ก็เลยอยากให้น้องปอนเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์การทำกิจกรรมที่สาขาของเราหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> ล้มทั้งยืน คือต้องเกริ่นก่อน <laughs> ว่าตอนปีหนึ่งโควิดเข้า
ใช่
เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะแต่เราก็ได้เข้ามอมาดูงานกีฬาบ้างมาเชียร์กีฬาบ้างปีสองเราเริ่มเกิด power แล้ว
อืม
เพราะว่าจุดประกายเริ่มจากรุ่นพี่ที่ทำกิจกรรมมาก่อน ตอน เลือก สภารุ่น ผู้นำนักศึกษาตอนนั้นเราได้รับหน้าที่เป็นเลขา
อืม
แล้วทีนี้ เขาประกาศรับสโมเพิ่มพอดีเรารู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะ ศักยภาพของเราก็น่า จะร่วมงานกับองค์กรได้แล้วก็เลยเข้าไปเป็นกรรมการสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
อืม ค่ะ ในปีไหนนะคะ
ปี 2565 ตำแหน่งหัวหน้างานฝ่ายวัฒนธรรม
อืม ก็คือหมดโควิดปุ๊บก็เข้าสู่สโมเลยสโมสรนักศึกษาทำกิจกรรมเลย
ก็คือเริ่มเลย ใช่ค่ะเริ่มทำกิจกรรมเลย แล้วก็ พอเราขึ้นปีสอง เราเข้าไปร่วมสโมแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากพาสาขาไปด้วย อยากให้น้องๆเห็นว่าเราทำงานเป็นยังไงสาขาเราไม่ได้อยู่ในแค่นี้นะเราร่วมงานคณะเราร่วมงานมหาลัยซึ่งตอนนั้นภาษาอังกฤษธุรกิจแบบประมาณ10คนที่เข้าไปในสโมถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะก็
จากทั้งหมดกี่คนคะ
ประมาณ90คนอ่ะก็ถือว่าเยอะอะค่ะ
เยอะ
ก็จำจำนวนไม่ได้แต่ว่าประมาณ90คนแต่ละคนก็ได้รับบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญ และหนูก็ได้รับงานมอบหมายงานที่สำคัญ ในหลายๆงานไม่ว่าจะเป็น รับน้องบายสีรับน้องแล้วก็ได้รับให้เป็นแม่งานจัดงานเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นเรียกอะไรอ่ะ
อืม
ในงานต่างๆที่มันจะต้องใช้ MC ใช้ผู้บรรยายแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความไว้วางใจได้รับให้นำกิจกรรมออกไปแข่ง ที่หอศิลป์งานศิลปวัฒนธรรม หมอลำพื้นบ้านที่หอศิลป์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
อืมได้รางวัลอะไรคะ โอ้เลิศมากๆเก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้รับรางวัลวิดีโอก็ได้อันดับสองซึ่ง
แข่งอะไรตอนนั้นที่ทำวิดีโอ
วิดีโอวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวภาษาอังกฤษซึ่งที่หนึ่งก็ภาษาอังกฤษธุรกิจที่สองก็ภาษาอังกฤษธุรกิจ
นั่นเองสองก็คือภาษาอังกฤษธุรกิจนั่นเอง
ส่ง2 โมงก็ส่ง 2 โมง
ลงมงทั้งสองมงเลย
ใช่ค่ะมันแน่นด้วยคุณภาพคือมันกินกันไม่ลงกรรมการก็ค่อนข้างที่จะหนักใจแต่เราก็ยอมรับด้วยเนื้องานด้วยต่างๆแต่ก็ที่หนึ่งก็ภาษาอังกฤษธุรกิจที่สองก็ภาษาอังกฤษธุรกิจก็คะแนนก็ห่างกันไม่มากค่ะ
เป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรคะตอนนั้นที่ทำแข่ง
เป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมค่ะเป็นภาคภาษาอังกฤษของศูนย์ศิลปวัฒนธรรมค่ะสามารถติดตามได้ที่เพจ
ของ ก็คือ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม
สำนักงานศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ก็คือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนั่นเองซึ่งสาขาของเราก็ได้มีน้องๆนักศึกษาเนี่ยส่งวิดีโอเข้าไปประกวดนะคะแต่ว่าสาขาของเราส่งเข้าไป
ภาษาอังกฤษค่ะ สองทีม
สองทีมก็ได้เข้ารอบทั้งสองทีมแล้วก็ได้ที่หนึ่งและก็ที่สองทั้งสองทีมเลยเก่งมาก
และที่สอง ควบมง แล้วก็ต่อมาก็ได้รับหน้าที่มอบหมายให้ดูแลในงานกีฬาอาเซียนได้ดูแลประเทศพม่าค่ะ
ๆอืมค่ะ ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ
เป็น ผู้ดูแลนักกีฬาค่ะยิงธนูของประเทศพม่าก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีถึงมันจะเหนื่อยอะแต่มันได้คอนแทคมันคุ้มที่เราได้ เหมือนเราไป ฝึกงานจริงๆฝึกงาน
อืมภาคสนามเลย
ใช่ลงภาคสนามซึ่งเราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเราไปเราจะไม่ได้เจอแค่พม่านะคะเราจะเจอทุกประเทศที่เราไม่ได้ดูแลแค่ประเทศพม่าทุกคนดูแลทุกประเทศ
ทุกประเทศ
จุดๆนั้นไม่ว่าคุณจะเจอประเทศอะไรอะค่ะคุณจะได้ใช้ทักษะที่คุณเรียนมาทั้งหมดเลยในสาขาได้ใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการบริการเหมือนเขาเป็นเกณฑ์ที่สำคัญมากและเราเป็นแบบว่าเป็นเจ้าบ้านต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยเป็นพนักงานต้อนรับที่ดีเป็นหน้าเป็นตาเลยตอนนั้นเรียกได้ว่า
อืม อืม
ดีใจแล้วก็ได้ความรู้สุดๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่จะไปใช้ข้างนอกเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญในปีนี้นะคะ ขยับขึ้นมานิดนึงได้ร่วมงานกับสภานักศึกษา ในปี 2566 ในตำแหน่งกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะก็คือขยับจากสโมนี่ก็มาทำสภานักศึกษาเรียบร้อยแล้ว
ขึ้น ค่ะ ปีหน้าก็ยังไม่แน่เพราะว่าฝึกงานค่ะ
อาปีหน้าเริ่มฝึกงานแป๊บเดียว
คนเรามันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมคะ
โอเคค่ะอ่ะแชร์ไปแหละทั้งภาควิชาการกิจกรรมแน่นทั้งสองอันขอสอบถามย้อนไปนิดนึงก่อนหน้านี้เรียนจบจากไหนมาคะ
เรียนจบจากโรงเรียนกิติยานวิทยาค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนสาขาของเราคะ
ตอนแรกมัน ให้พูดจากใจจริงคือยังไม่มีอะไรจะลง เพราะว่าเราก็เรียนภาษาอังกฤษไว้คือเราเป็นคนชอบแต่เราไม่ได้เก่งแต่เราเป็นคนชอบ พูดชอบทำธุรกิจ แล้วทีเนี้ยตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องมาเจออะไรแต่เราชอบคำว่าธุรกิจแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษอีก เราทุกคนลองคิดภาพตามนะคะว่าธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษเราเหมือนเราเรียนบริหารธุรกิจแต่เป็นภาคอินเตอร์ซึ่ง มันได้ทั้งสองอย่างเลยได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งธุรกิจ
อืม
มันโคตรคุ้มและแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรเราเลยตัดสินใจลงเรียนแค่นั้นเลยรอบแรกติดเลย
อืม
ก็ต้องขอบคุณ ท่านอาจารย์นะคะเพราะว่าสัมภาษณ์กับท่านอาจารย์ถึงแม้ว่าวันนั้นจะอองมากๆก็ตามนะคะ
เป็นคนสัมภาษณ์
ถ้าไม่ได้เข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแต่ก็ขอบคุณสาขาขอบคุณอาจารย์ ที่ให้โอกาสหนูได้เข้ามาแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ สาขาของเรา
ค่ะงานสุดท้ายนี้อยากให้น้องปอนฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจของเราหน่อยค่ะ
ก็สำหรับน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือเก่งภาษาอังกฤษน้องๆไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ ถ้าเราพูดคำว่าทำไม่ได้มันก็คือจะทำไม่ได้เราต้องบอกว่าเราทำได้พอเราเข้ามาแล้วมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราเรามาเริ่มใหม่เลยเรามาปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดเรียนแกรมมาตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วเราค่อยลงไปหาการทำธุรกิจ ต่างๆที่ได้พูดมาแต่แรกเลยแล้วก็อยากจะให้น้องๆเข้ามาใครไม่มั่นใจมางานไม้ก่อนมาเจอกันก่อนงานไม้ที่จะจัดในช่วงธันวานี้ของทุกปีเรามาเจอกันเรามาพูดคุยเรามาถามเพื่อความแน่ใจเนาะกลัวน้องๆกลัว แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆให้มาเรียนสาขานี้เยอะๆเพราะว่า เราอะ ตั้งใจที่จะทำอาจารย์ก็ตั้งใจทำหลักสูตรพี่ก็ตั้งใจทำกิจกรรมแล้วเราก็อยากให้น้องๆมาทำกิจกรรมด้วยกัน คือทุกอย่างสมดุลระหว่างเรียนระหว่างกิจกรรมไม่ค่อนไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อที่จะให้รู้ทั้งสายอาชีพและก็วิชาการดังนั้นน้องๆก็จะคือคุ้ม อยากให้น้องๆมาร่วมจอยกันกับครอบครัว BE ค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่สนใจมาเรียนสาขาของเราจะได้ทั้งวิชาการและกิจกรรมต่างๆที่สาขาและมหาวิทยาลัยของเราจัดขึ้นนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องปอนมากๆที่มาร่วมรายการของเรานะคะฝากคุณผู้ชมติดตามรายการกด
ค่ะ
Subscribe ช่อง YouTube นะคะจะได้ชมว่า EP หน้าเราจะได้พูดคุยกับใครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย